ขยี้อนิเมะขอเสนอศึกจักรพรรดิสวรรค์และหนึ่งในใต้หล้าตอนที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า เสียงทรงอำนาจราวกับเทพนั้น ดังมาจากสวรรค์ทั้งเก้า ทำให้โลกสั่นสะเทือนหลายคนมีเหงื่อผุดจากร่างพวกเขารู้สึกราวกับว่าความโกรธของเทพกำลังจะตกใส่ ร่างเงาสีทองยืนบนท้องฟ้าสองมือไพล่หลังพร้อมปลดปล่อยรัศมีของผู้ปกครอง ภายใต้แรงกดดันจอมยุทธสามัญได้แต่คุกเข่ามากจนถึงแม้จุดที่จอมยุทธขุมพลังตี้จื้อจุนหลายคนยังถูกข่มขู่ด้วยแรงกดดันไม่กล้าเงยหน้าขึ้น ไม่มีใครคาดคิดจักรพรรดิสัพยุทธจะมาด้วยตนเอง ภายใต้แรงกดดันนั้นลัวรีมองร่างที่น่าเกรงขาม แม้ว่านางจะตัวสั่น แต่นางก็ไม่มีความกลัวแม้แต่นิดนางมองร่างสีทองนั้นและบอกว่าขอบคุณสำหรับความโปรดปรานของจักรพรรดิสัพยุทธแต่ข้าไม่คิดจะเป็นธิดาเทพโปรดเลือกคนอื่นเถิด เสียงนางทำให้หลายคนกลืนน้ำลาย ด้วยความไม่อยากเชื่อพวกเขาไม่คิดเลยว่าลัวรีจะกล้าหาญขนาดนี้ ขณะเดียวกันเซียหริงจื้อกลับมีความสุขในความทุกข์คนอื่น ตอนแรกเขาคิดว่าตระกูลลั่วเซินจะมีอำนาจเพิ่มขึ้น ใครจะไปคิดล่ะว่าลัวรีไม่สนใจจะรับการอวยยศของตำหนักซีเทียนนอกจากนี้เหมือนจะยังต่อต้านด้วยหากจักรพรรดิสัพยุทธโกรธขึ้นมาตระกูลลั่วเซินถึงคราวอวสานแน่ บังอาจเมื่อได้ยินที่ลั่วลี่พูดผู้เฒ่าตรงบอกว่า ลั่วลี่เจ้ารู้ถึงราคาที่ต้องจ่ายในการปฏิเสธจักรพรรดิหรือไม่ และเจ้ารู้ไหมว่าตระกูลลั่วเซินจะต้องจ่ายราคาประเภทใดสำหรับการกระทำนี้ ทันใดนั้นลั่วลี่ก็หันไปจ้องมองผู้เฒ่าตรงก็แค่ตายสำหรับตระกูลลั่วเซินถ้าข้าต้องทนรับความอัปยศเพื่อปกป้องตระกูลในฐานะจักรพรรดินีของตระกูลยอมถูกทำลายล้างมากกว่าจะขายชื่อเสียงของบรรพบุรุษเทพธิดารั่วเสียงแน่วแน่ของนางดังขึ้นไปสมาชิกตระกูลลั่วเซินถึงกับเลือดเดือด บรรพบุรุษพวกเขาเป็นยอดยุทธแห่งมหาพันภพไม่ว่าจะด้านชื่อเสียงหรือพละกำลัง จักรพรรดิสัพยุทธแห่งตำหนักซีเทียนก็ด้อยกว่าเมื่อเทียบกัน พวกเขาจึงมีความภาคภูมิใจลึกถึงแก่นกระดูกพวกเขาเชื่อมั่นในตัวรั่วรีหากตระกูลลั่วเซินเลือกให้รั่วรีต้องทนรับความอัปยศเพื่อความอยู่รอดพวกเขายอมถูกล้างบางจะดีกว่าพวกเขาไม่ขออยู่รอดด้วยความอัปยศอดสู สมาชิกของตระกูลลั่วเซินเงยหน้าขึ้นโดยไม่มีความกลัวใดๆมองไปยังผู้เฒ่าตรงด้วยความโกรธหลายคนก็ตกใจขนาดมองรั่วลี่แม้ว่านางจะเป็นหญิงแต่ความกล้าท้ายพวกเขารู้สึกละอาย สีหน้าผู้เฒ่าตรงก็เปลี่ยนไปเขาไม่คิดเลยว่าการข่มขู่ของเขาจะไปกระตุ้นความภาคภูมิใจของตระกูลลั่วเซินดูเหมือนว่าเขาประเมินความกล้าหาญและความดึงดูดใจของลั่วลี่ต่ำไป ฮ่าฮ่าสมกับเป็นคนที่ได้รับการยอมรับจากลั่วเซิน จักรพรรดิสัปยุทธ์ตบมือคำพูดลั่วลี่ไม่ได้ทำให้เขาโกรธในทางตรงกันข้ามเขาชื่นชมมากกว่า จากนั้นเขามองผู้เฒ่าตรง ความรักเป็นเรื่องของความเต็มใจข้าคนนี้เคยบังคับใครด้วยหรือผู้เฒ่าตรงก็โค้งคำนับรับความผิดไม่เห็นการยอมลงให้ของจักรพรรดิสัปยุทธ์ผู้คนมากมายก็พยักหน้ารู้สึกชื่นชมสมกับเป็นผู้ปกครองทวีปซีเทียน มู่เฉินนั้นมองภาพตรงหน้าเขาไม่คิดว่าผู้นำตำหนักซีเทียนจะยอมปล่อยเรื่องนี้ลงได้ง่ายๆแบบนี้ หลังจากตำหนิผู้เฒ่าตรงจักรพรรดิสัปยุทธ์ก็บอกว่าในเมื่อเจ้าไม่เต็มใจข้าจะไม่บังคับแต่ข้าจะเก็บตำแหน่งธิดาเทพไว้ให้ถ้าเจ้าเปลี่ยนใจสามารถมาหาได้ทุกเมื่อ ลัวรี่ก็บอกว่าบางทีท่านจักรพรรดิสัปยุทธ์คงต้องผิดหวังแล้วจักรพรรดิสัปยุทธ์ก็ยิ้มและหันไปมองมั่นทั่วหลวง ปล่อยเรื่องธิดาเทพของเจ้าไปก่อนแต่ดอกแมนดาล่าโบราณกล้าท้าทายศักดิ์ศรีของตำหนักซีเทียนสมควรได้รับการลงโทษ ทุกคนก็ตกใจกับคำพูดนั้นก่อนจะหันไปมองมั่นทั่วหลวง ไม่มีใครคิดว่าร่างจริงของนางจะเป็นดอกแมนดาล่าโบราณ หัวใจมู่เฉินก็รั่วรี่ก็ดิ่ง แม้จักรพรรดิสัปยุทธ์จะบอกว่าพักเรื่องธิดาเทพไว้แต่การที่เขาหาเรื่องมั่นทั่วหลวงเห็นได้ว่าไม่พอใจท่านจักรพรรดิสัปยุทธ์ด้วยสถานะของท่าน ถ้าทะเลาะกับเรื่องแค่นี้มันจะดูไม่สมฐานะไปหน่อยไหม จักรพรรดิสัปยุทธ์บอกว่าถ้าข้าปล่อยเรื่องนี้ไปโดยง่ายคนอื่นจะไม่คิดว่าตำหนักซีเทียนอ่อนแอหรือวางใจเถิดข้าจะพาสองคนนี้กลับไปยังตำหนักซีเทียนจองจำพวกเขาสักหลายปีแล้วปล่อยไปข้าสัญญาว่าจะไม่สังหารพวกเขาเมื่อได้ยินคำพูดนั้นใบหน้ารั่วรี่ก็เย็นชาจักรพรรดิสัปยุทธ์ไม่เพียงตั้งใจพาม่านทั่วหลัวไปแต่ยังวางแผนจะทำเช่นเดียวกับมู่เฉิน ก่อนลั่วรี่จะพูด จักรพรรดิสัปยุทธ์โบกมือแสงสีทองปรากฏก่อตัวเป็นมือขนาดยักษ์พุ่งโอบล้อมมู่เฉินกับม่านทั่วหลวง ทวีปซีเทียนของข้าไม่ใช่ที่ที่จอมยุทธขุมพลังตี้จื้อจุนขั้นเต็มสามารถยิงพยองได้ ภายใต้การห่อหุ้มของมือสีทองนั้น แม้แต่คือหลิงก็หยุดชะงักเมื่อทุกคนมองจักรพรรดิสัปยุทธ์ที่เคลื่อนไหวพวกเขาก็รู้สึกเห็นใจมั่นทั่วหลวงกับมู่เฉินการเผชิญหน้ากับจอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจุน ไม่ว่ามู่เฉินจะมีไพ่ตายมากเท่าไหร่ก็ยากจะหนีไปได้ไอ้หนูขอข้าดูสิว่าแกยังสามารถกระโดดโลดเต้นไปได้ไหม เสี่ยหลิงจื้อในดวงตาแดงก่ำแววตาเต็มไปด้วยความสะใจ ตระกูลเสี่ยเซินได้เตรียมไพ่ตายมากมายเพื่อจัดการตระกูลลั่วเซินแต่ทั้งหมดถูกมู่เฉินทำลายและตอนนี้กระทั่งจักรพรรดิสัปยุทธ์ยังเคลื่อนไหวเขาไม่เชื่อมู่เฉินจะหลุดพ้นไปได้ผู้อาวุโสช่วยพามู่เฉินหนีไปตอนนี้เลยลั่วรี่พูดขึ้นยามนี้มีเพียงมั่นทั่วโหลเท่านั้นสามารถพามู่เฉินไปได้เพราะจักรพรรดิสัปยุทธ์ที่มาเป็นเพียงร่างดวงจิต ทว่าเผชิญหน้ากับคำขอลั่วรี่ม่านทั่วหลัวกับสายหน้าและมองมู่เฉินช่วงเวลานี้รั่วรี่ตระหนักได้ว่ามู่เฉินยังคงสงบไม่มีความกลัว เมื่อเห็นสายตารั่วรี่ มู่เฉินก็เผยรอยยิ้มและพลิกมือตะเกียงโบราณก็ปรากฏ เขาแตะไปที่ตะเกียง และรู้สึกเสียดายมากไม่คิดเลยว่าจะต้องใช้ความช่วยเหลือเร็วขนาดนี้เขาสะบัดมือเพื่อจุดตะเกียงขึ้น มือทองคำบีบลงมาภายใต้สายตาทุกคนห่อหุ้มมั่นทั่วโรและมู่เฉินไว้ นี่ทำให้หลายคนถือกับสายหน้ายามนี้แม้แต่มั่นทั่วหลวงก็ไม่สามารถหลบได้จักรพรรดิสัปยุทธ์มองภาพนี้ถ้าเขาสามารถพามั่นทั่วหลวและมู่เฉินไปได้ ลัวรี่ก็ต้องตามไปที่ตำหนักซีเทียนอย่างแน่นอนและยอมรับตำแหน่งธิดาเทพเวลานั้นเขาจะมีโอกาสสร้างความสัมพันธ์กับนางเขาเชื่อว่าเมื่อเวลาผ่านไปลัวรี่ต้องหลงเสน่ห์เขาถึงตอนนั้นนางก็จะเต็มใจ นี่จึงไม่ได้ขัดกับกฎของเขาที่จริงเมื่อถึงระดับเขาไม่ได้สนใจเรื่องความงามนักแต่ลัวรี่แตกต่างเนื่องจากนางได้รับการสืบทอดร่างเทพวาลีของรั่วเซินหากเขาได้เสพสังวาสผ่านคัมภีร์กับนางเขาจะได้รับผลประโยชน์มากมาย ตอนแรกเขาคิดว่าแค่เผยใบหน้าให้เห็นถึงเสน่ห์ก็ไม่ยากที่จะได้รับความประทับใจจากนางแต่เขากลับไม่คิดว่ามู่เฉินจะเข้ามาในแผนนี้มิหนำซ้ำยังมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับนางทำให้นางปฏิเสธ ในเวลานี้เขาต้องใช้วิธีแยบยลมาช่วย ลัวรีเจ้าจะเข้าใจว่าข้ามีความโดดเด่นแค่ไหนในอนาคตมีเพียงข้าที่เทียบเคียงเจ้าได้ส่วนมู่เฉินเป็นเพียงสายลมพัดผ่านมาในชีวิตของเจ้าเขาไม่คู่ควร ข้าทำสิ่งเหล่านี้เพื่อประโยชน์ของเจ้าจักรพรรดิสัปยุทธ์คิดสิ่งนี้ในใจจากนั้นก็เหลือบมองมือสีทองดูเหมือนว่าม่านทั่วหลัวจะยอมแพ้ไปแล้วฉลาดเขายิ้มและเตรียมตัวจะเก็บมู่เฉินกับม่านทั่วหลัว ทว่าควันก็ปรากฏจากมือสีทอง เปลวไฟปรากฏออกมาจากมือนั้น เมื่อเห็นฉากที่เกิดขึ้นใบหน้าจักรพรรดิสัปยุทธ์ก็เปลี่ยนไปเป็นไปได้ยังไงกระทั่งจอมยุทธขุมพลังตี้จื้อจุนขั้นเต็มก็ไม่สามารถต้านทานกระบวนท่านี้ได้ และจะถูกทำลายด้วยเปลวไฟ ทุกคนก็ตกใจกับภาพนี้ขณะเปลวไฟงดงามปรากฏไม่กี่ลมหายใจก็ละลายมือทองคำ สายตาทุกคนก็ฉายแววตกใจ มู่เฉินและม่านทั่วโหลยืนอยู่ที่เดิมโดยไม่มีอันตรายใดๆเมื่อพวกเขาเห็นผู้มาใหม่ยืนเบื้องหน้ามู่เฉินชายคนนี้มีรูปร่างสูงตั้งงานยืนมือไพล่หลังรอยยิ้มเกียจคร้านแม้เขาจะไม่ได้ดูแข็งแกร่งแต่สามารถรู้สึกได้ถึงแรงกดดันที่เป็นของจักรพรรดิสัปยุทธ์เริ่มถอยกลับขณะเขายืนอยู่ เมื่อรับรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงทุกคนก็รู้สึกว่าหนังหัวชาไปหมด นั่นเป็นเพราะกระทั่งคนโง่ก็รู้ว่ามีเพียงจอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจุนเท่านั้นที่สามารถเผชิญหน้ากับแรงกดดันแบบนี้ได้นั่นก็หมายความว่ามู่เฉินสามารถเชิญจอมยุทธระดับเทียนจื้อจุนมาได้ ท่ามกลางสายตาหวาดกลัวชายผู้นี้บอกว่า จักรพรรดิสัปยุทธ์แกล้งเด็กแบบนี้ไม่ลดสถานะตัวเองไปหน่อยหรือ บนท้องฟ้านั้นจักรพรรดิสัปยุทธ์ก็จำหน้าคนผู้นี้ได้เขาค่อยๆพูดว่าเทพจักรพรรดิอัคคีเสี่ยวเหยียน คำพูดนี้ทำให้ทุกคนเนี่ยถึงกับตกใจ มู่เฉินไม่เพียงแต่เชิญจอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจุนมาได้ เขายังเชิญเทพจักรพรรดิอัคคีผู้ยิ่งใหญ่มาด้วยตนเอง เทพจักรพรรดิอัคคีเซียวเหยียน เมื่อเสียงตกใจของจักรพรรดิสัพยุทธ์ดัง ในดวงตาทุกคนก็เผยความกลัว ขณะมองชายที่เบื้องหน้ามู่เฉินด้วยความไม่อยากเชื่อ นั่นเป็นเพราะทุกคนในมหาพันภพรู้จักชื่อนี้กันดี นี่คือตำนานที่มีชีวิตอย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นความแข็งแกร่ง หรือความสามารถในการสร้างแคว้นวูจิงหัวในเวลาไม่กี่ร้อยปี ด้วยรากฐานที่เหนือกว่าเผ่าโบราณ แคว้นวูจิงหัวกลายเป็นหนึ่งในขั้วอำนาจสูงสุดของมหาพันภพที่แม้แต่ชนเผ่าโบราณก็ไม่กล้าดูถูก แม้ว่าจักรพรรดิสัพยุทธ์จะมีชื่อ แต่ทุกคนก็รู้ว่ามีช่องว่างระหว่างเขากับเทพจักรพรรดิอัคคีผู้นี้ ก็คล้ายกับยอดยุทธและตำนานในหมู่ยอดยุทธสุดยอด บุคคลเช่นนี้ไม่ใช่สามารถพบเจอได้บ่อย แต่ตอนนี้มู่เฉินกับเชิญเทพจักรพรรดิอัคคีในตำนานมาได้ ทันใดนั้นสายตาทุกคู่ก็มองมู่เฉิน ซึ่งเป็นความหวาดกลัวรุนแรงยิ่งกว่าเมื่อมองมั่นทั่วหลัว เซี่ยหลิงจื้อที่ก่อนหน้าทำท่าทีดีอกดีใจ เมื่อเจอกับสถานการณ์นี้ก็มีใบหน้าเปลี่ยนไป ไม่เพียงแต่เขา แม้แต่จอมยุทธตระกูลเซี่ยเซินก็มีใบหน้าซีด เหงื่อแตก พวกเขามองมู่เฉินด้วยความกลัวจนตัวสั่น เซี่ยหลิงจื้อเช็ดเหงื่อบนหน้าผากขณะรู้สึกวิงเวียน อารมณ์กับตาลปัตร เขาไม่คิดว่าแม้แต่จอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจุน ก็ไม่สามารถจัดการมู่เฉินได้ ไอ้หนูปีศาจนี่ เชิญตำนานมหาพันภพมาเลยทีเดียว มู่เฉินมีภูมิหลังเป็นมายังไงกันแน่ เซี่ยหลิงจื้อคำรามในใจ หากเขารู้ว่ามู่เฉินจะเชิญเทพจักรพรรดิอัคคีมา เขาก็ไม่กล้ายิงพยอง แม้ว่าจะเก่งกว่านี้ร้อยเท่า แต่ความเป็นจริงก็เป็นไปไม่ได้ที่จอมยุทธขุมพลังตี้จื้อจุนขั้นต้น จะเชิญจอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจุนมาได้ แม้ว่าจะใช้ทรัพยากรทั้งหมดก็ตาม ก็เหมือนกับมดไม่สามารถเรียกช้างได้ ขณะเซี่ยหลิงจื้อและคนอื่น สั่นไหวด้วยความตกใจ สายตาสมาชิกตระกูลลั่วเซินก็จะหลัดแสง พวกเขามองมู่เฉินด้วยสายตานับถือ หากก่อนหน้านี้ พวกเขารู้สึกอิจฉาความสัมพันธ์มู่เฉินกับลัวรี ตอนนี้พวกเขาเชื่อมั่นอย่างเต็มเปี่ยมแล้ว มู่เฉินไม่เพียงแต่โดดเด่น เขายังมีความสัมพันธ์แน่นแฟ้นที่สามารถเชิญจอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจุนได้ บางทีต้องเป็นผู้ชายแบบนี้ถึงคู่ควรกับจักรพรรดินีพวกเขา เซียวเหยียนก็ยืนมือไพล่หลัง ไม่มีรัศมีครอบงำ แต่ทุกคนรู้สึกถึงแรงกดดันที่มาจากจักรพรรดิสัพยุทธสลายไป จากการดำรงอยู่ของเขา ในเวลาไม่กี่อึดใจ ทุกคนรู้สึกว่าแรงกดดันที่น่ากลัวหายไปหมด เซียวเหยียนปรากฏตัวไม่ได้สนใจคนอื่น แต่มองไปยังเมืองรั่วเซิน ไม่คิดว่าจะกลับมาที่เมืองรั่วเซิน หลังจากผ่านไปหลายปี ผู้อาวุโสเซียวเหยียนเคยมาที่ตระกูลรั่วเซินในอดีตด้วยหรือขอรับ มู่เฉินก็อึ้งและถาม ฮ่าฮ่าข้ามีความสัมพันธ์เก่าแก่กับตระกูลรั่วเซินน่ะ เซียวเหยียนพูดขึ้นและมองรั่วเทียนเซิน ผู้อาวุโสรั่ว ไม่เจอกันนานหลายปีนะขอรับ รั่วเทียนเซินก็ตกใจและมองดูเซียวเหยียน ก่อนจะพูดว่า เจ้าไม่ใช่เด็กหลงทางอีกต่อไปแล้ว นานมาแล้วตอนที่เสี่ยวเหยียนเพิ่งเข้ามาในมหาพันภพเขาอยู่ในตระกูลลั่วเซินช่วงเวลานั้นเสี่ยวเหยียนก็บ่มเพาะขุมพลังโดยใช้คลื่นโต้ฉีที่ยังไม่ได้หลอมรวมเป็นคลื่นหลิง เขาจึงอ่อนแอมากไม่ต้องพูดถึงว่าเขาไม่คุ้นเคยกับมหาพันโลกเขาจึงได้แต่หลงทางอยู่ในเมืองรั่วเซินแห่งนี้ ตอนนั้นลั่วเทียนเซินเป็นประมุขตระกูลลั่วเซินด้วยความบังเอิญเขาได้พบกับเสี่ยวเหยียนกระทั่งให้ความช่วยเหลือ แต่เสี่ยวเหยียนต้องจากไปอย่างรวดเร็วเพราะต้องตามหาคู่หยินและสหายของเขาหลังจากนั้นรัวเทียนเซินก็ได้ยินข่าวบางอย่างเกี่ยวกับเสี่ยวเหยียนรู้ว่าเขาได้สถาปนาแคว้นวูจิงหัวบรรลุระดับเทียนจื้อจุนของมหาพันภพเขาเคยมีความคิดจะขอความช่วยเหลือจากแคว้นวูจิงหัวแต่ก็ละมันทิ้งไปเพราะเขาไม่แน่ใจว่าสามารถเชิญเสี่ยวเหยียนด้วยบุญคุณเล็กน้อยได้ไหมเพราะตอนนั้นเสี่ยวเหยียนเป็นบุคคลยิ่งใหญ่ในมหาพันภพ ในระดับสูงนั้นบางทีเสี่ยวเหยียนอาจลืมตระกูลลั่วเซินนอกจากนี้ปัจจัยสำคัญสุดคือตอนนั้นรั่วเทียนเซินก็แค่ช่วยเหลือนิดๆหน่อยๆตามความสามารถที่มีซึ่งเป็นเรื่องเพ้อฝันที่จะคิดเชิญจอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจุนกับเรื่องเล็กน้อยนั้น ท้ายที่สุดจอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจุนก็อยู่ห่างไกลจากพวกเขาเหลือเกิน ขณะเสี่ยวเหยียนได้ยินคำพูดก็มาปรากฏตัวตรงหน้า เขายื่นมือคว้าไปที่มือของรั่วเทียนเซิน คำพูดของผู้อาวุโสรั่วกำลังทำให้ข้าเสี่ยวเหยียนเนรคุณนะตอนนั้นถ้าไม่ใช่ท่านช่วยข้าเปลี่ยนคลื่นโต้ชีกลายเป็นคลื่นหลิงใครจะรู้ว่าต้องใช้เวลานานแค่ไหนในการทำสิ่งเหล่านั้นให้สำเร็จหากเป็นแบบนั้นเมื่อถึงคราวตามหาคู่หยินและสหายข้าคงต้องทุกข์ทรมานอย่างมากจากที่เสี่ยวเหยียนพูดรู้ได้ว่าตอนนั้นคู่หยินและสหายของเขาตกอยู่ในสถานการณ์อันตรายหากเขาไปไม่ทันแล้วก็ผลที่ตามมาคงไม่ใช่ภาพที่น่าเห็นลัวเทียนเซินไม่คิดว่าความช่วยเหลือที่เคยให้ต่อเสี่ยวเหยียนจะยิ่งใหญ่ถึงเพียงนี้จากนั้นรอยยิ้มปลื้มใจก็ปรากฏ เขาลังเลสั้นๆก่อนจะถอนหายใจและตบมือเสี่ยวเหยียน ผู้อาวุโสรั่วบาดเจ็บหรือเสี่ยวเหยียนสามารถสังเกตได้จากรอยหมองคล้ำของรั่วเทียนเซิน รั่วเทียนเซินบอกว่าก็แค่พิษโลหิตปีศาจ พิษนี้เกิดจากเซี่ยหลิงจือตอนพวกเขาสู้กันในอดีตซึ่งเป็นสาเหตุทำให้ร่างกายเขาอ่อนแอหากเป็นแบบนี้เขาคงจะถูกพิษเข้าแทรกซึมเส้นลมปราณธาตุไฟแตกตายแต่พิษนี้น่ากลัวมากบวกกับสะสมอยู่ในร่างกายมาเป็นเวลานานแม้แต่จอมยุทธขุมพลังตี้จื้อจุนขั้นเต็มก็ยังต้องใช้เวลามากกว่าจะกำจัดได้ทีละนิดเสี่ยวเหยียนบอกว่าไม่ใช่ปัญหาเขาตบแขนของรั่วเทียนเซิน ไฟหลากสีก็ปรากฏและถูกฝังเข้าไปในร่างอีกฝ่าย อึดใจใบหน้ารั่วเทียนเซินก็เปลี่ยนเป็นสีแดง เลือดเหม็นก็ออกจากรูขุมขนและระเหยหายไป ไม่กี่อึดใจใบหน้ารั่วเทียนเซินก็เปลี่ยนกลับมาเป็นปกติ คือหลิงสะอาดหมดนี่ทำให้มุมปากเขาอดจะกระตุกเขาไม่คิดว่าพิษโลหิตปีศาจที่รบกวนเขามาเป็นเวลานานจะถูกกำจัดออกได้ง่ายแบบนี้ขณะเสี่ยวเหยียนกำจัดพิษให้รั่วเทียนเซินเซี่ยหลิงจื้อก็เหงื่อแตกเขาไม่คิดว่าไม่เพียงมู่เฉินจะสามารถเชิญเทพจักรพรรดิอัคคีมาได้ แต่จอมยุทธในตำนานผู้นี้ยังมีความสัมพันธ์อันดีกับรั่วเทียนเซินด้วย สถานการณ์ที่พัฒนาไปอย่างเฉียบพลันทำให้แขนขาเขาชา หากเขารู้ว่าตระกูลรั่วเซินมีความสัมพันธ์กับเทพจักรพรรดิอัคคี เขาจะกล้ามาแย้มเสือหลับได้อย่างไร ผู้อาวุโสรั่วเกิดอะไรขึ้นกับตระกูลรั่วเซินหรือ หลังจากกำจัดพิษแล้วเซียวเหยียนก็มองสถานการณ์ รั่วเทียนเซินลังเลก่อนอธิบายรายละเอียด แค่ไม่คิดว่ามู่เฉินจะเชิญเจ้ามาที่นี่ รั่วเทียนเซินพูด เซียวเหยียนเองก็หันไปมองมู่เฉิน โชคดีที่มู่เฉินเชิญข้ามา ไม่เช่นนั้นข้าคงกลายเป็นคนอกตัญญูไปแล้ว มู่เฉินก็เกาหัว ตัวเขาอยู่ในสถานการณ์จนต่อ จึงหันไปขอความช่วยเหลือจากเซียวเหยียน แต่ไม่คิดว่าจะได้รับการขอบคุณจากอีกฝ่าย ปล่อยเรื่องนี้ให้ข้าจัดการ เซียวเหยียนก็ยิ้มให้กับรั่วเทียนเซินก่อนจะเงยหน้ามองจักรพรรดิสัปยุทธ์ที่ปลดปล่อยแรงกดดัน ข้าเคยได้ยินชื่อเสียงจักรพรรดิสัปยุทธ์แห่งตำหนักซีเทียนมานาน ไม่คิดว่าจะได้พบกันที่นี่ จักรพรรดิสัปยุทธ์มองเซียวเหยียนและบอกว่าข้าก็เคยได้ยินชื่อเสียงของเจ้ามาเช่นกัน เดิมทีข้าไม่ควรแทรกแซงเรื่องในทวีปซีเทียน แต่ตระกูลลั่วเซินมีความสัมพันธ์อันดีกับข้า ดังนั้นจะสะดวกไหม ถ้าข้าจะขอความอนุเคราะห์เจ้า ที่จะไม่ทำให้เรื่องนี้ต้องยุ่งยากสำหรับตระกูลลั่วเซินและมู่เฉิน จักรพรรดิสัปยุทธ์ยิ้ม ชื่อเสียงของเทพจักรพรรดิอัคคีเลื่องลือในทั่วมหาพันภพ มิหนำซ้ำแคว้นวูจิงหัวก็ไม่ใช่ที่จะยั่วยุได้ แต่ในฐานะจักรพรรดิสัปยุทธ์ที่รบร้อยครั้งชนะร้อยครั้ง เขาไม่เคยกลัวผู้อื่น ตระกูลลั่วเซินเป็นเพียงเรื่องเล็ก แต่ถ้าข่าวลือกระจายไปว่าเขาจักรพรรดิสัปยุทธ์กลัวเทพจักรพรรดิอัคคี ชื่อเขาต้องเสียหาย จักรพรรดิสัปยุทธ์จึงเม้มปากลังเลครู่หนึ่งก่อนจะพูดว่า ถ้าข้าบอกว่าไม่อยากให้ความสะดวกกับเรื่องนี้ล่ะ โอเคครับ เจอโอกาสหน้าคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ